Thailand very good Thai ตูด very well มาเปิดมาก็ร้อนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับ โปรเจกต์ใหม่ของเรานะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ เป็นรถส่งออกนะครับ คือซื้อรถในบ้านเราแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศ แต่ก่อนจะส่งไปแวะมาหาโอเล่ก่อน ละลายทรัพย์ก่อนที่จะออกไปต่างประเทศนะครับ นี่ให้ดู สไลด์มานะครับ เตรียมตัวแต่งแล้วก็ส่งขึ้นคอนเทนเนอร์ไปต่างประเทศนะครับ และตอนนี้นะครับรถก็อยู่ในตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมที่จะเชือดนะครับเอ้ยไม่ใช่เตรียมพร้อมที่จะทำนะครับ รถใหม่จริงใหม่นะครับ คือซื้อจากที่เนี่ยแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศนะครับ นี่ดูป้ายอันนี้มันยังอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยระยะกิโลเท่านี้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ น้ำมันแม่งจะหมด ทุกคัน <laughs> นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้ทำอะไรบ้างกับรถคันนี้นะครับ และทั้งหมดนี้คือของที่จะใส่กับรถคันนี้ครับ ติดตามได้ในโอเล่ละลายทรัพย์ มาสำหรับงานแรกนะครับที่เราจะทำก็คืองานเปิด รีโมทสตาร์ทนะครับ ตอนนี้เรา จูนเข้ารถแล้วเดี๋ยวรอ เราจูนเพื่อปลดรีโมทสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวรอชมว่างานรีโมทสตาร์ทเป็นไง ส่วนงานอื่นนะครับก็ทำพร้อมกันไปในทีเดียวนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใส่โช้คฝากระโปรงแล้วเดี๋ยวจะเตรียมตัวขึ้น roller lid ของ Mountain Top นะครับที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับข้างหลังนี้ มาในการแรกเราจูนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือรีโมทสตาร์ทนะครับรีโมทสตาร์ทเนี่ยทำงานยังไงเดี๋ยวพาไปชมนะครับ และอันนี้ก็คือตัวรีโมทนะครับรีโมทที่เราจูนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราพร้อมที่จะใช้งานกับรถได้แล้ววิธีการใช้งานนะครับก็อันดับแรกก็กดล็อกรถก่อนเลย โดยปกติเรากดล็อกรถเวลาเรา เขาเรียกอะไรอะไปทำธุระลงจากรถอะแล้วเราก็จะกดล็อกเนี่ย พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมวิธีการใช้งานกดแบบนี้1 1 2ได้ยินเสียงเครื่องไหมครับ นี่คือติดแล้ว แค่นี้เองแล้วก็เวลาเราจะดับเรากดได้2ที จบ ส่วนวิธีการที่เราจะใช้งานต่อนะครับหมายความว่าคือเราสตาร์ท ด้วยรีโมทแล้วเราจะขึ้นรถไปขับต่อได้เลยก็คือเรา ปลดล็อกนะครับปลดล็อกมันแล้วเราก็กดปุ่มที่ตรงนี้ เนี่ย กดอันนี้ทีหนึ่งปุ๊บแล้วเราก็ขับได้เลยนะครับอันนี้คือรีโมทสตาร์ทของ Ford Ranger Raptor ที่เราทำกันอยู่นะครับ มาสำหรับอุปกรณ์ชิ้นถัดไปนะครับก็คือฝาครอบกระจกมองข้างของ Raptor นะครับ นี่ที่มีโลโก้แบบนี้นะครับ เราจะใส่เข้าไปแบบนี้วิธีการติดตั้งนะครับลอกกาว2อันนี้ตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยดึงไว้เป็นข้างอย่างนี้ เราใส่ ปุ๊บ นี่นะครับ จัดระเบียบให้มันดีนะครับ ระเบียบเรียบร้อยแล้วดึง แล้วก็กดนะครับ ฝั่งนี้ก็ดึง แล้วก็กด นะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วแต่ก่อน ที่เราจะแปะไอ้ฝาครอบกระจกมองข้างไปนะครับทำความสะอาดผิวให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับอย่าให้มีฝุ่นอย่าให้มีคราบน้ำมันใดๆนะครับมันจะเกาะได้ดีมากเพราะกาวสองหน้าที่ผมใช้มันเป็น VHB นะครับมันเหนียวแล้วก็ทนแต่ขอพื้นสะอาดอ่ะเสร็จแล้วสำหรับชิ้นนี้เดี๋ยวไปดูชิ้นถัดไปว่าใส่อะไรต่อ มาต่อนะครับชิ้นต่อไปที่จะใส่กับรถคันนี้นะครับก็คือโช้คฝากระโปรงนี่ตัวนี้ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ งานที่ผม ขายก็จะเป็นแบรนด์ผมนะครับอย่างนี้ นี่ พื้นที่ในการติดตั้งก็จะติดตรงนี้เห็นนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จะตีสแกะยิงเลเซอร์ด้วยโลโก้ Raptor เข้าไปครับ นี่ทางซ้ายและขวานะครับ ไม่ขันน็อตฝากระโปรงตรงนี้นะครับ ไม่เอาเพราะว่ามันมีผลกับการขายรถ นะครับ ชิ้นต่อไปขาดไม่ได้เลยสำหรับ Raptor สายซิ่งต้องมีนะครับนี่เลย Blow Off นะครับ Blow Off ของ Turbo Smart นะครับซึ่ง Blow Off ตัวนี้จะทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับเป็น Blow Off ไฟฟ้าสั่งคำสั่งการปล่อย Blow Off จาก ECU นะครับไม่ปล่อยพร่ำเพรื่อไม่ยกแวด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 แบบ blow off ที่เป็นระบบแวกนะครับเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะครับมีสายไฟควบคุมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับรถคันนี้ เติมเยอะมากเลยเดี๋ยวจะให้ดูว่าของที่มันยังเหลืออยู่มีอะไรบ้างนะครับที่ยังไม่ได้ใส่ เนี่ย แต่ไฟบาร์กันศาสตร์ท่อ ตัว กันฝุ่นท้ายกระบะนะครับ แล้วก็ โรลลิกกำลังเตรียมงานขึ้นอยู่นะครับรอสักครู่ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆไปนะครับว่า เราใส่ยังไงทำยังไงแล้วก็ใส่ตรงไหนนะครับมีอะไรบ้างสำหรับของแต่ง Raptor คันนี้ถือว่า เยอะเยอะมากครับ รถคันนี้ส่งต่างประเทศนะครับ จะทำต้องทำให้ดีๆนะครับทำ ไม่ดีเดี๋ยวโดนด่านะครับ แล้วก็อยากจะทำแบบเนี้ย ทักหาผมได้เลยโอเล่ละลายซับที่นี่ อ่ะแล้วชิ้นต่อไปที่มันจะขาดไม่ได้นะครับสำหรับ Raptor ก็คือ แตร ก็ต้องเปลี่ยนแหละ ดูนะครับ แตรเดิมที่ให้มาเป็นแตรแบบนี้ นี่นะครับ เราใส่ ตัวนี้ไป แตรเฟียมนะครับ ตรงรุ่นนะครับ อยากให้ดูว่าตำแหน่งมันเป็นยังไง นี่ ปั๊บ เห็นนะ นี่แหละครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกัน อันนี้คือแตรเฟียมนะครับที่เราจำหน่ายอยู่ มันดีตรงไหนก็คือ 1ปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องแปลงไม่ต้องตัดดัดตัดต่ออะไรทั้งสิ้นสามารถพ่วงได้ถึง 4 ตัวนะครับ ซึ่งปลั๊กพวกนี้ ของผมก็มี support ให้ลูกค้าทุกคนนะครับ มีหมดนะครับ อ่ะเราไปดูชิ้นต่อไป แป๊บหนึ่ง มาเริ่มร้อนแล้ว ชิ้นต่อไปนะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับ Ford Ranger Raptor นะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลย Door Visor หรือที่บ้านเราเรียกว่ากันสาดนะครับเนี่ยอันนี้เป็นของแท้นะครับเนี่ยเวลาติดตั้งในเหลี่ยมมันจะเป๊ะเห็นไหม ของแท้นะครับ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ไม่มีสกรีนอะไรบนนี้ทั้งทุกจุดนะครับจะเป็นเรียบๆนะครับ อันนี้คือของแท้นะครับ เห็นไหมมันจะเข้ารูปเข้ารอยของมันเป๊ะเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ลูกค้า request มาว่าอยากได้นะครับ เพราะว่า น่าจะมีความจำเป็นในการใช้ชีวิตของเขาครับ เปิดกระจกดูดบุหรี่ ฝนไม่สาดแน่นอนครับ มาแล้วเดี๋ยวไปติดตามชิ้นต่อไป ว่าเราจะทำอะไรเพิ่ม เยอะจริงๆ มาอีกชิ้นนะครับสำหรับวันนี้ LED bar นะครับ ขาตรงรุ่นทุกอย่างเป๊ะแล้วก็จริงนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เราจะคุยกับลูกค้าด้วยตัวเลขแบบนี้ครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะนะครับ เราจะไม่คุยกันด้วยแบบ เอ้ย เอาเท่านี้เท่านี้นี่ เนี่ยปรับได้จริง ๆ นะครับ ปรับได้จริง ๆ ตามองศาที่ต้องการ แต่ เราต้องเอาเป็นศูนย์ไว้ครับ เพราะมันจะได้ตรง จบแล้วสำหรับ LED bar ติดตั้งกับเราเป๊ะทุกจุดจริงๆ อ่ะ มาดูนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง LED bar นะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว 32 นิ้วนะ ไซส์นี้ 32 นิ้วนะครับ พอดีเป๊ะเลยทุกอย่าง อ่ะ ให้ดูครับ นี่มันจะอยู่ในนี้ เห็นไหม นี่ขาล็อกอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อ เราก็ เป๊ะๆนะครับ นี่ เหน็บปลั๊กไว้ให้ด้วยนะครับ วัสดุทุกอย่าง perfect นะครับ เราใช้ของดีอย่างเดียว เราจะไม่ใช้ของทั่วไปครับ มาทีนี้เราก็มาดูวิธีการในการใช้งานมันนะครับกับไฟ LED bar นะครับวิธีการแรกนะครับเราก็ นี่ครับ on สวิตช์ก่อน ปุ๊บเนี่ย ให้หน้าจอติดแล้วเราเนี่ยติดตั้งเนี่ยกับสวิตช์หลังคาเนี่ยเบอร์6ปุ๊บอ่ะกดแล้วเราไปดูข้างหน้ากัน นี่ครับ นี่โอ้ ว้าวเลยเห็นไหม เราทำทุกอย่างด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เนียนนะครับเราเน้นความเนียนของงานความเป็นระเบียบแล้วก็ความเอาใจใส่ กับชิ้นงานทุกชิ้นนะครับถ้าอยากทำงานกับเราแบบนี้ติดต่อผมได้นะครับที่เดิมตรงนี้ โอเล่ละลายทรัพย์ จ้ะเดี๋ยวไปดูชิ้นถัดไปนะครับเหลืออีกไม่กี่ชิ้นแล้วจะเสร็จแล้ว และอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่กำลังจะเสร็จตอนนี้ก็คือ roller lid นะครับ ของ Mountain Top ที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ เรากำลังติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อีกแป๊บหนึ่งหลังจากที่ประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าการใช้งาน นะครับ การใช้งานของ Roller Lid Mountain Top ที่เป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ <laughs> มาครับตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราติดตั้ง Roller Lid ไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราทำการเซตระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวมันเองก็เรียนรู้ระยะในการชักในการยืดทั้งหมดแล้วทีนี้เราจะมาดูวิธีการในการใช้งานนะครับอันนี้คือรีโมทของมันนะครับรีโมทของ Roller Lid Mountain Top ที่เป็นไฟฟ้านะครับกดครั้งเดียวนะครับ แล้วมันก็จะทำงานแบบนี้ นี่นะครับ เห็นไหม ตัว Mountain Top นะครับจะมีไฟ LED ภายในเกะกระบะนะครับซ้ายและขวาเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับ สว่างใช้ได้เลยนะครับ นี่แล้วมันก็เลื่อนมาจนสุดนะครับ option อีก option หนึ่งสำหรับ roller lid แบบนี้นะครับก็จะมีแบบนี้เราสามารถที่จะปลดได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับอย่างเงี้ยแล้วเลื่อนได้เลยนะครับแล้วก็ ตัวไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถจะกลับเข้าไปเกี่ยวระบบไอ้ roller lid ของ รถได้โดยอัตโนมัตินะครับเห็นไอ้ อะไรนะปุ่มเขียวๆนี่ไหมครับตัวกิ๊บล็อกมันพอเรากดนะครับปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปหา นะครับ หลังแกลก ทีเนี้ยมันก็ดึงด้วยอัตโนมัติได้แล้วเนี่ยกดนะครับ เห็นไหม มันมาได้เลยอันนี้คือข้อดีของ roller lid ยี่ห้อ Mountain Top นะครับที่เราจำหน่ายอยู่ Perfect และผมว่าดีที่สุดแล้วชั่วโมงนี้ นะครับเดี๋ยวเหลืออีก2ชิ้นก็คือท่อนะครับท่อจาก JTC นะครับเป็นไทเทเนียมนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกัน มา จะเสร็จแล้วครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่มันขาดไม่ได้เลยสำหรับ roller lid นะครับก็คือยาง ปิดกระบะท้ายกันฝุ่นนะครับก็คือยางกันฝุ่นนั่นแหละเรียกกันง่ายๆนะครับดูมันเป็นอย่างนี้ นี่ ปราบนี่ครับ ฝุ่นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะขึ้นจากด้านล่างเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านข้างมีบ้างผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับว่าตอนที่เราไปตะลุยเขากันมาเนี่ย ฝุ่นมันเข้า แบบไหนแล้วก็เข้ายังไงถ้าไม่มีเละถ้ามีรอดบอกเลยนะครับอันนี้เสร็จแล้วครับสำหรับยางกันฝุ่น นะครับ มาทีนี้นะครับชิ้นสุดท้ายแล้วจริงๆเกลี้ยงแล้ว กับท่อปลายไทเทเนียมนะครับจาก JTC อันนี้ได้สีมาให้เรียบร้อยแล้วดูนะครับ นี่เป็นไงเล่า เฟี้ยวเฟี้ยวนะครับเนี่ยพิมพ์ด้วยครับ Design for Raptor อย่างเงี้ยครับนี่เป็นไปตรงเนี้ยเป็นช่วงนี้เป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดินด้วยสแตนเลสแล้วก็มันก็จะมีกาด เนี่ยครับกาดกันความร้อนเข้าไปหายางครับยี่ห้อนี้ใช้ได้เลยอ้าวเดี๋ยวฟังเสียงกันกดเลย นะครับ นี่ มันจะเล้าๆหน่อยเพราะว่า ไทเทเนียมเสียงมันจะกังวานนะ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย นี่มี blow off ข้างหน้าด้วย เห็นไหม เล้าสนุกขับสะใจได้แน่นอนนะครับที่นี่เรามีทุกอย่าง ถ้าเป็น Raptor โทรหาเรา นะครับมีพร้อมบริการติดตั้งพร้อมบริการส่งคุณอยู่ต่างจังหวัดเราส่งให้อยู่ที่ไหนเราก็จัดการให้หมดนะครับ ดับได้เลยครับ นี่บอกแล้วท่อซิ่งมันต้องแบบนี้ แล้วก็ การทำงานกับเรานะครับทุกครั้งที่เราทำรถนะครับไม่ว่าจะเป็น step เล็ก step ใหญ่หรือว่าอะไรก็ตามเราจะ คุมรถให้ลูกค้าแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันรอยนะครับ นี่ กันให้ทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหากับลูกค้าจริงๆแล้วตัวเราเองก็เป็นอู่สีเราก็สามารถจะขัดรอยได้นะแต่ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ อยากทำงานละเอียดละเอียดแบบนี้แล้วก็ใส่ใจทุกเม็ดอย่างนี้นะครับโทรติดต่อผมที่นี่ เบอร์นี้เลย นะครับแล้วเดี๋ยว จะไปสรุปกันว่าวันนี้เราจัดการกับรถคันนี้อะไรบ้างและรถคันนี้นะครับเตรียมตัวส่งออกไปต่างประเทศ คันที่2แล้ว อ่ะเดี๋ยวไปคุยกันเนี่ยตอนนี้ก็คือเสร็จหมดแล้วนะครับ ทั้งคัน เป็นประมาณ10กว่ารายการนะครับสำหรับของแต่งที่อยู่กับ Raptor คันนี้นะครับ เราใส่อะไรไปบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยก็เอาอันนี้เลยครับ อันนี้ก่อนในห้องเครื่องนะครับ โย สิ่งที่เราใส่ไปก็คือโช้คฝากระโปรงก่อนอันดับแรกเลย นะครับใส่ไปเรียบร้อยงานเนียนกริบชิ้นต่อไปข้างๆกันก็คือยางรองฝากระโปรงนะครับกันฝุ่นได้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับสำหรับรถที่เข้าไปลุยนะครับแนะนำเลยจำเป็นต้องใช้ อันต่อไปในห้องเครื่องขาดไม่ได้สำหรับสายซิ่งนี่เลย Blow Off Valve ของ Turbo Smart นะครับ Blow Off Valve ตัวเนี้ย มันเป็นระบบไฟฟ้านะครับมันทำงานด้วย ECU มันจะไม่ ปล่อยลมแบบสเปะสปะนะครับมันจะมี ECU ควบคุมอยู่นะครับด้านหน้าชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ LED bar นะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับ เห็นไหม สว่างยันชาติหน้านุบุญเทวดายังมองเห็นเลย นี่นะครับ อันนี้คือของแต่งที่ใส่ไปสำหรับด้านหน้านะครับ ชิ้นต่อไปไล่มาด้านข้างเลยครับ มาเลย นี่ ชิ้นงาน pure carbon นะครับมัน pure carbon ผ้าจากอิตาลี เราเป็นเจ้าเดียวที่ทำผ้าอิตาลีนะครับ เพราะว่าลายมันจะชัด ลายมันจะแบบ อย่างที่เห็นนะ แน่นๆนะครับแต่ผ้า จีนก็อีกเกรดหนึ่งแต่เราทำแบบนี้ดีกว่านะครับ จะได้จบทีเดียว เอาชิ้นต่อไปใส่ไม่ลืมใส่ก็ไม่ได้เลยครับเนี่ยต้องใส่ต้องใส่ อันนี้คือ door visor นะครับ คือที่บ้านเราเรียกว่ากันสาด ความเนี้ยบของมันก็คือมันเป็นของแท้นะครับ มันจะเข้ารูปทุกอย่าง มันจะมีช่องมีอะไร gap มีอะไรเป๊ะทุกอย่างนะครับ เรามีหน้าที่แกะกาวแปะตามตำแหน่งที่เขากำหนด แล้วมันก็จะเสร็จเลยนะครับอ่ะตามมา ชิ้นต่อไปอันนี้เลย ขายบ่อยมากแล้วก็ลูกค้าถามเยอะมากนะครับสำหรับ roller lid ของ Mountain Top นะครับ ตัวเนี้ยที่ลูกค้าต่างชาติท่านเนี้ยเขาต้องการนะครับ คือเป็น roller lid ที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ในตัวระบบไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีไฟ LED อยู่ข้างในนะครับ เพื่อที่จะให้ความสว่างนะครับ แล้วก็เราก็สามารถจะมองเห็นหาของได้ปกตินะครับ นี่อันนี้คือ roller lid อ่ะเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายให้ดูปุ๊บ นี่ครับ นี่คือข้อดีของ roller lid ไฟฟ้านะครับ เราไม่ต้องไปดึง ชีวิตเรากดอย่างเดียวแค่คลิกปะนี่มาแล้ว ง่ายๆนะครับ ชีวิตจะง่ายครับ ถ้าใช้ระบบไฟฟ้านะครับ อ่ะชิ้นถัดไปเลยจะได้เร็วๆนะครับ นี่ยางกันฝุ่นนะครับ ยางกันฝุ่นฝากระโปรงท้ายฝากระบะท้ายนะครับ ก็คือป้องกันฝุ่นไม่ให้เข้าไปอยู่ในระบบ เขาเรียกอะไรนะกระบะท้ายนะครับ มันช่วยได้จริงๆมันช่วยได้จริงต้องบอกว่ามันช่วยได้ 80-90% เลย เพราะเราไปลองกันไปแล้ว อย่างที่บอกผมทำคลิปที่เราไปตะลุยเขา กันมา 2 วัน โอ้โหฝุ่นท่วม แต่ว่าข้างในรอดนะครับ อีกชิ้นหนึ่ง นี่ท่อไทเทเนียมนะครับ ท่อปลายไทเทเนียมจาก JTC นะครับ อันนี้ได้สีมาจาก พี่แอนเลย พี่แอนจัดการให้ทั้งหมด บอกพี่แอนเอานี่นี่สั่งปุ๊บ ทำให้ปั๊บนะครับ เนื้องานเนียน ทุกอย่างสมบูรณ์ แล้วก็มีการ์ดป้องกันความร้อนจากท่อไปหายางนะครับ ก็ช่วยรักษาประสิทธิภาพของยางได้นะครับ อันนี้ดีเลย นะครับ อันต่อไป อะไรดีเนาะ อันต่อไปก็จะเป็นพวกระบบภายในนะครับ พวกระบบสตาร์ทตัด stop ตัดอะไรพวกนี้ครับ auto stop อะไรพวกนี้ครับ ใส่ไปหมดแล้วเรียบร้อย นะครับ สุดท้าย อ๋อ อันนี้อีกอันหนึงผ้ายางผ้ายางขอโทษขอโทษนี่นี่เลอะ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 ผ้ายางนะครับ ลูกค้าเขาเลือกผ้ายางที่เป็น โลโก้คำว่า Ranger นะครับ เรามี performance เขาบอกว่า ไม่เอาอยากได้ Ranger ก็จัด Ranger ให้ครับ เรามีทุกอย่างจริง รถใหม่ต้องใหม่ทุกอย่างนะครับ อ่ะ น่าจะหมดแล้วเหลืออีกชิ้นหนึ่ง สุดท้ายแล้ว ชิ้นนั้นก็คือ รีโมทสตาร์ทนะครับ เป็นคำสั่งจากลูกค้าโดยตรงนะครับ ว่าเฮ้ยต้องเอารีโมทสตาร์ทให้ได้ เพราะว่า เขาอยาก แอร์เย็นก่อนขึ้นรถนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการในการใช้งานนะครับ วิธีการในการใช้งานรีโมทสตาร์ทนะครับ ไม่ยากปกติเราลงจากรถเนี่ยเราล็อกอยู่แล้ว กดปุ๊บล็อกใช่ไหม พอเราจะสตาร์ทรถนะครับทำอย่างนี้ 1 1 2นี่ครับ ติดเลย เปิดไฟคาไว้ก็ติดทุกอย่างติดหมด นะครับ ติดแบบ คืออยู่ในสถานะล็อกอะ่ะเนี่ย ถ้าเราเนี่ยดึงเนี่ยล็อกเห็นไหม แต่ถ้าเราจะใช้งานเมื่อเราขึ้นกับรถไปกับรถนะครับ ก็คือจะใช้งานปุ๊บปลดล็อกเนี่ยได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้ทีหนึ่ง เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าให้ทำยังไง กดปุ่มปุ๊บแล้วเราก็จะสามารถไปได้เลย อย่างที่เราต้องการนะครับ มาทีนี้เวลาเราดับ กด ตัวเนี้ย 2x 2ครั้งเหมือนกัน ดับแหละ โอเคสำหรับของก็คงจะมีเท่านี้นะครับสำหรับของที่ลูกค้าจากต่างประเทศ เขาได้ติดต่อมาแล้วก็ทำให้เราก็ทำให้ตามออเดอร์ทุกอย่างเลย ภายในวันเดียวเสร็จเพราะว่าทีมงานเราคุณภาพนะครับทำงานเร็วละเอียดรอบคอบ แล้วก็ ปลอดภัยกับรถของลูกค้าทุกคันนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ รถคันนี้เป็นคันที่ 2 แล้วที่ส่งไปประเทศตรินิแดดนะครับอันนี้คือลูกค้าจากตรินิแดดเป็นคนสั่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้เราเป็นคนจัดการเรื่องอะไหล่แต่ง แล้วเดี๋ยวจะโหลดขึ้นตู้ไปประเทศตรินิแดดนะครับ ส่วนลูกค้าต่างชาตินะครับที่สนใจจะทำ Raptor ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน สมุยผมก็ไปมาแล้ว สุราษฎร์ก็ไปมาแล้วนะครับ คือผมไปทำให้ได้นะครับ ก็จ่ายค่าเครื่องบินมา แต่ค่าที่พักมาผมจัดการให้ ส่วนลูกค้าต่างประเทศนะครับ ที่ต้องการซื้อ Raptor ในเมืองไทย แล้วก็พร้อมแต่งไปเลย ติดต่อกับเราได้ที่โอเล่ละลายทรัพย์นะครับ ไม่ต้องกลัวภาษาอังกฤษผมได้อยู่ไม่จะมีคำประโยคคำหนึ่งนะครับ เพื่อเชิญชวนชาวต่างชาตินะครับ Thailand very good Thai tooth very well see you for the next video with me bye bye.